ในเบรกสองนี้ เป็น ข่าวจากต่างประเทศ จากอเมริกา ถึงท่าพระจันทร์ เมื่อวันที่สิบแปด ในขณะที่ พี่น้องประชาชนเริ่มมาชุมนุมกันแล้วที่สนามหลวงก่อนจะถึงสิบเก้า ริมริมสนามหลวง พอถึงสิบเก้า เช้ากำมวลชนที่อึดอัด มวลชนที่ทุกข์ยากได้รับผลกระทบจากการรัฐประหาร บางคนก็มองเห็นทั้งระบบบางคนก็มองเห็นบางส่วนแต่ทุกคนไม่ว่าจะมองเห็นหรือไม่เห็นเชิงทฤษฎีแต่ทุกคนเห็นตรงกันคือ สตังค์ไม่มี ข้าวราคาถูกยางราคาถูก แล้วนายประยุทธ์ก็แก้ไม่ได้ พอพูดถึงเรื่องยางราคาตกแกก็บอกว่าจะไปขายดาวอังคารที่ไป ก็คือแกไม่มีความสามารถแกไม่รู้จักกลไกตลาดโลกแกไม่รู้จักการตลาดเพราะทั้งชีวิตของแกนี่รับราชการทหารกินเงินเดือนมาตลอด จนกระทั่งวันนี้เป็นนายกรัฐมนตรีมันก็ใช้ ใช้ภูมิหลังอันนี้มาตัดสินปัญหาเลยไม่เข้าใจปัญหา ของเกษตรกรของประชาชนแต่แกก็พยายามจะบอกแกรู้ทุกเรื่อง ไอ้นี่แหละคือความโง่ของนายประยุทธ์ ดังนั้นการชุมนุมของประชาชนที่เข้าไปในธรรมศาสตร์ท่านก็เห็นแล้วนะครับ บรรยากาศของ ธรรมศาสตร์ที่เกิดขึ้น อย่างภาพนี้ครับ แล้ววันนี้ก็จะพรุ่งนี้มันก็จะบิดเบือนนะครับว่าพังประตูจริงๆไม่ใช่นะครับเท่าที่ผมดูข่าวเกาะติดเลยครับไม่ได้หลับได้นอนเนี่ย เวลาต่างกันนี่ผมไม่ได้หลับได้นอนเนี่ยนะเพราะฟังข่าวตลอด ปรากฏว่ากระแสมวลชน เบิ่มเบิ่ม จนกระทั่ง ธรรมศาสตร์ต้องเปิดกุญแจให้เอง นะครับ แล้ว ในช่วงเวลา บ่ายโมงคนแน่นธรรมศาสตร์หมดแล้วก็เลยออกมาอยู่ที่สนามหลวง นี่เป็นภาพที่ ผมเอามาให้ท่านดูคนที่อยู่ในการชุมนุมก็ท่านจะเห็นนะครับแต่อันนี้สำหรับ พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศ ที่ไม่ได้ดูข่าวก็ดูข่าวของผมอาจจะไม่มีเวลานะครับก็ดูข่าวอย่างที่ท่านเห็นนี้ ในเวลาที่ท่านกำลัง ในประเทศ พี่น้องประชาชนเริ่มขยับ เอ่อเริ่มเดินทางจากต่างจังหวัดมาแล้วหรือว่า บางส่วนก็เริ่มมาแล้วเนี่ยอยู่รอบๆมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นั้น ในวันที่สิบแปด ตอนเที่ยงคืนของเวลาประเทศไทยที่อเมริกาก็เราก็ชุมนุมกัน นะครับ ถ้าใครจะไปดูคลิปการชุมนุมของอเมริกา ผมก็ทำคลิปให้ท่านดูแล้วนะครับ ท่านไปดูในคลิปนี้นะครับใน Sunai ทีวี ผมตั้งชื่อหัวเรื่องไว้ว่าไว้ว่าไม่ก้มหัวให้อำมาตย์จากอเมริกาถึงท่าพระจันทร์ ท่านจะเห็นว่าความสมัครสมานของ คนไทยในอเมริกา ที่แคลิฟอร์เนียนะครับที่เดินทางมารวมกันที่ ลอสแอนเจลิส เราก็คิดว่าจะ ตอนที่เราเตรียมงานกันเนี่ยครับผมก็บินมาจาก นิวยอร์กมาเตรียมงาน ก็ได้ทราบว่าจะมีประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ คัน ที่เขายืนยันแล้วว่าจะมาเพราะเราต้องเตรียมโบต้องเตรียมอาหาร เตรียม การขออนุญาตเจ้าหน้าที่และเตรียมพื้นที่ที่จะ ขับรถเราไม่ได้ชุมนุมกันที่สนามนะครับเพราะว่าเป็นช่วงระยะเวลาโควิด ก็เลยใช้วิธีการเคลื่อนรถรถใครรถมันก็ไม่ขัดแย้งไม่ไม่ขัดกับคำประกาศของผู้ว่าการรัฐ ปรากฏว่า ผู้คนมาเกินครับ ประเภท แบบเดียววัฒนธรรมไทยนะครับ คือไม่ได้บอกรู้ข่าวก็มารู้ข่าวก็มา ก็ทำให้แถวรถนี่ยาวเหยียดทีเดียว ผมให้ท่านดูนะครับ ว่า เอ่อ อารมณ์ความรู้สึก ของ ผู้รักประชาธิปไตยในอเมริกานั้นเขาคิดยังไง ผมไม่ได้ให้ท่านดูรายละเอียดทั้งหมดถ้าท่านจะดูรายละเอียดให้ไปดูใน Sunai ทีวีนะครับ ที่ หัวข้อเรื่อง หน้าปกไว้ว่าไม่ก้มหัวให้อำมาตย์จากอเมริกาถึงท่าพระจันทร์ มีการทำคลิปตัดต่อให้เรียบร้อย เริ่มต้นจากคำ คำขวัญของอเมริกาก็คือ ตะเพิด อำมาตย์ขับไล่เผด็จการ สัญลักษณ์เป็นอย่างนี้ครับโดยอันนี้เป็นกลุ่ม Red ยู เอส เอ ที่ต่อสู้ เพื่อประชาธิปไตยต่อสู้ต่อต้านเผด็จการมาตั้งแต่ปี ห้าสาม แล้วนะครับ เหตุการณ์การสังหารประชาชน ที่ราชประสงค์ ได้ส่งผลสะเทือนทางความคิด ต่อประชาชนต่อพี่น้องประชาชนคนไทยในต่างประเทศอย่างมากว่ามันเกิดอะไรขึ้น การตั้งคำถามจึงเป็นที่มาของคำตอบในช่วงระยะเวลาจาก ห้าสาม ถึง หกสาม สิบ ปีนี้ คำตอบชัดเจนว่าอะไรเป็นอะไรส่วนจะพูดหรือไม่พูดอีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่าภายในเขาพูดกันหมดแล้วชัดเจนหมดแล้วและเมื่อเปลี่ยนรัชกาลเปลี่ยนแผ่นดิน ข่าวข่าวเกี่ยวกับรัชกาลที่สิบเขาก็รับรู้หมดในต่างประเทศรับรู้ยิ่งกว่าในประเทศไทย ดังนั้นข้อสรุปของเขาชัดเจนแล้วครับ ดังนั้นถ้าท่านไปดูในคลิป ของ Red ยู เอส เอ เนี่ยท่านก็จะเห็นว่านั่นคือสิ่งที่เขารู้สึกและเขารู้ปัญหารู้ข้อมูลเขาถึงได้พูดกันออกมาอย่างนั้นแล้ว ดังนั้นวันนี้ในต่างประเทศเป็นอย่างนี้หมดแล้วครับ คนไทยในต่างประเทศตาสว่างหมดแล้ว ว่าประเทศไทยเป็นระบบเผด็จการและถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลง ประเทศไทยจะจมปลัก ประชาชนจะทุกข์ยากที่สุด ดังนั้น นี่คือภาพที่ผมเอามาเป็นภาพนิ่งให้ท่านดูนะครับ การชูสามนิ้วการผูกข้อมือสีขาว ขบวนรถครับนำด้วยสีแดงเลยครับ ขบวนรถยาวห้าสิบกว่าคันครับ ห้าสิบกว่าคัน ขบวนขับเคลื่อนไปช้าๆนะครับ ถ้าใครไปดูคลิปจะเห็นว่า เอ่อเป็นระเบียบเรียบร้อยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาดูแลตำรวจก็ที่มาก็น่ารักมากสวัสดีครับ รู้ว่าเราเป็นคนไทยพอลงจากรถมาก็บอกเอาลงมาลงมาได้อนุญาต ลงมาก็สวัสดี น่ารักมากนะครับ นี่คือ ทิวแถวของรถยาวเหยียดนะครับที่ถ่ายจากโดรนนะครับ ผมให้จะดูของอเมริกานี้ ปรากฏว่า สิ่งหนึ่งซึ่ง ข่าวในประเทศไม่มีนะครับ นี่เป็นรายละเอียด การชุมนุมของเรานี้ ถูกจับตาจากสื่อทางการของสหรัฐอเมริกาคือ วี โอ เอ คือ Voice of America Voice of America ก็คือสถานี ทางการ ของอเมริกาที่กระจายเสียงเป็นภาษาต่างๆทั่วโลกหมด เหมือนกับ บี บี ซี ของอังกฤษนั่นแหละครับคล้ายๆกัน การชุมนุม เมื่อเมื่อต้นเมื่อต้นปีหรือปลายปีที่แล้วนะครับที่เราวิ่งไล่ลุงเราก็ไปชุมนุมกันครับ แต่ว่า Voice of America ก็ไม่ได้มีปฏิกิริยาอะไร ปรากฏว่าครั้งนี้พอชุมนุมเสร็จมีโทรศัพท์ จาก Voice of America มาถึงแกนนำทันทีครับ ขอสัมภาษณ์ ผมมองตรงนี้ก็เห็นชัดเจนว่าการเคลื่อนไหวของประชาชนไทยวันนี้ในประเทศไทยที่เสนอทฤษฎี ที่เสนอการปฏิรูป นะครับสามเป้าหมายสิบข้อสามข้อเรียกร้อง สิบการปฏิรูปอะไรเนี่ยรวมถึงการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ด้วยเนี่ย กำลังได้รับการจับตาจากสื่อของโลก วันนี้สื่อใหญ่ๆ ของโลกเขาจับตาเรื่องนี้ เพราะนี่คือสัญญาณการเปลี่ยนแปลงในประเทศไทย ส่วนจะเปลี่ยนไปยังไงยังไม่รู้ครับ แต่เกิดการเปลี่ยนแปลงแน่ๆ จากโครงสร้างที่กดขี่จากโครงสร้างที่ ไม่เป็นธรรมไม่เป็นประชาธิปไตยและของไทยมีระบบกษัตริย์อยู่ด้วย แล้ว ข่าวข่าวเกี่ยวกับเรื่อง กษัตริย์ของไทยในต่างประเทศนี้ มันมันกระชอนนะฮะมันกระชอนสื่อโลกลงหมดดังนั้นสำนักข่าวใหญ่ๆในส่วนของเอกชนเขาก็จับตาดูแต่วันนี้มีปรากฏการณ์คือ สำนักข่าวของรัฐ คือ วี โอ เอ Voice of America ติดต่อทันทีเลยครับ ขบวนยังไม่ทันจบเลยครับผมก็ไลฟ์สดออก Sunai Fanpage ให้ท่านเห็น สัญญาณก็กระท่อนกระแท่นนะครับขาดไปก็ต่อใหม่ขาดไปก็ต่อใหม่พอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาสัญญาณมารวมกันทำขึ้น YouTube ท่านก็ไปดูได้นะครับ ปรากฏว่า Voice of America ติดต่อมา ถึง กลุ่ม Red ยู เอส เอ ขอสัมภาษณ์ คุณประจวบเจริญสุขนะครับหรือมิสเตอร์คิมลีเนี่ย เป็นโฆษกเป็นคนไทยนะครับเป็นโฆษกของ เอ่อ กลุ่ม Red ยู เอส เอ แล้วที่มีความสำคัญที่สุด ก็คือคุณ ประจวบเจริญสุขนี้เป็นคนทำหนังสือถึงพระมหากษัตริย์ไทยครับ ส่งไปที่กงสุลใหญ่ไทยในลอสแอนเจลิส เรื่องของการข่มขู่คุณจอมเพชรประดับ ที่ผมเคยเล่าให้ท่านฟังไปแล้วเอาหลักฐานให้ท่านดูแล้วเนี่ย ดังนั้น ข่าวเรื่อง ที่ทางกลุ่ม Red ยู เอส เอ ทำเนี่ย มันไปถึงหูถึงตาหมดแล้วครับเพราะหนังสือที่ส่งไปนี้ ถึง เอฟ บี ไอ ถึงหน่วยข่าวกรองอเมริกาถึง Homeland Security ถึงตำรวจ ส่วนกลางคือ เอฟ บี ไอ ตำรวจลอสแอนเจลิสจนกระทั่งตำรวจลอสแอนเจลิสมีหนังสือตอบมาหาคุณจอมอย่างที่ผม รายงานท่านไปแล้ว เรื่องราวอย่างนี้เป็นข้อมูลทั้งหมด ที่สื่อมวลชนอเมริกาเขา รับทราบหมดแล้วและเขาเห็นว่าทั้งหมดนี้คือ ปรากฏการณ์ ที่จะเข้าไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยแล้ว ไม่ใช่เรื่องของ เฉพาะว่ามีแค่มีจดหมายมาขู่คุณ คุณจอมเท่านั้นนะครับ เรื่องจดหมายมาขู่คุณจอมนี่มันเป็นเพียง เล็กๆปลายเหตุแต่ว่าในต่างประเทศก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งดังนั้นปรากฏการณ์เหล่านี้ อย่างที่ผมเรียนแล้วว่าเราเก็บปรากฏการณ์ต่างๆมารวมมาประมวลแล้วเนี่ย เขาก็จะเห็นถึงวิวัฒนาการหรือเห็นการเปลี่ยนแปลงในประเทศไทย ว่ามันมีสัญญาณส่งการเปลี่ยนแปลงแล้ว โดยเฉพาะ การนำเสนอ ของนักศึกษา ที่เสนอให้มีการ ปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ การชุมนุมใหญ่ ของ นักศึกษา ปลดแอก เพียงสองเดือนเท่านั้นนะครับ จริงอยู่ครับมีการเคลื่อนไหวมาตั้งแต่ต้นแต่เฉพาะช่วงสองเดือนนี้เท่านั้นนะครับ จากสิบแปดกรกฎาคม นะฮะแล้วมาถึงสิบสิงหาแล้วมาถึงวันนี้กันยาเนี่ยอยู่แค่สองเดือนเท่านั้นครับ กระแสการเคลื่อนไหวของประชาชนขยายตัวไป กว้างขวางมากที่สุดไม่เคยมีมาก่อนในช่วงระยะ สิบถึงยี่สิบ ปีเลยก็ว่าได้ที่ผ่านมา ดังนั้นปรากฏการณ์เหล่านี้ ทำให้ Voice of America สนใจมากก็ขอสัมภาษณ์คุณประจวบเจริญสุข ถ้าใครอยากจะดูรายละเอียดนะครับก็ขอให้ไปดูใน อันนี้เอาคลิปนี้ขึ้นแล้วนะครับในสุนัยทีวี ในหน้าปกว่าจับตาการเปลี่ยนแปลงไทยสื่อโลกจับตาการเปลี่ยนแปลงไทย หน้าตาอย่างเงี้ยเปิดเข้าไปดูในสุนัยทีวีนะครับท่านจะเห็นเลย หน้าปกอย่างนี้เลยท่านเข้าไปดูท่านจะรู้รายละเอียด แล้วถ้าท่านดูการ เคลื่อนไหวในต่างประเทศนะครับ ท่านจะเห็นว่า วันนี้ ไม่ใช่เฉพาะที่ประเทศอเมริกาเท่านั้นนะครับที่ผมพูดถึงอเมริกาเพราะว่า ผมอยู่ที่นี่และผมมาร่วมกับเขา ก็จึงมีรายละเอียดคุยกับท่าน ได้ได้มากหน่อย ก็อยากจะให้ท่านได้เก็บรายละเอียดเหล่านี้ ปรากฏว่า วันนี้ข่าวทั่วโลกลงหมดเลยนะครับ ถ้าท่านดูนะครับ นี่ที่ออสเตรเลียครับ อาจารย์ประวินก็โพสต์ที่ออสเตรเลีย ที่ซิดนีย์ ก็มีการเคลื่อนไหวประสานกับในประเทศไทย ที่ คุณเอ็นดูก็ลงนะครับ ที่ออสซี่เอ่อที่ออสเตรเลียนะครับ ที่สต็อกโฮล์ม สวีเดน ก็มีการชุมนุมกันสนับสนุนการเคลื่อนไหวของพี่น้องประชาชนในประเทศไทยนะครับ การต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยในประเทศไทย ที่ไต้หวันครับ ที่ไต้หวันก็มีครับเดี๋ยวผมจะให้ท่านดูคลิปครับ มีการแสดง ที่สะท้อนให้เห็นถึง คนไทยทั่วโลกรับทราบข่าวสารเรื่องความไม่เท่าเทียมการกดขี่กันทางวัฒนธรรมการกดขี่ทางกฎหมายเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ความสัมพันธ์ระหว่างกษัตริย์กับประชาชน ที่วันนี้มีการเรียกร้องให้ปฏิรูปนี่ ที่โคเปนเฮเกนเดนมาร์กก็มีครับ นี่ถ้าที่ผมจับความได้นะครับ ที่ญี่ปุ่นก็มีอ้าวผมให้ท่านดู นี่คือ ให้ดูเพื่อจะได้รับทราบบรรยากาศร่วมกันนะครับ อันนี้ที่ญี่ปุ่นสั้นๆนะครับ ให้ท่านดูนะฮะ
ตอนนี้มาชิบูย่าแล้วเจอ เจอพวกเรากันเอง
ในวันนี้นะครับ วันนี้ เอาครับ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  เอานะครับ เราจะให้เป็นอย่างนี้นะครับ วิธีเอาชนะความเป็นจริงในประเทศไทยเป็นอย่างไร นะครับพวกเราเรียกร้องอยากให้อยู่อย่างประเทศญี่ปุ่นนะครับขออยู่อย่างประเทศญี่ปุ่นนะครับขอให้เป็น นะครับ เป็น นะครับ เดี๋ยวครับขอเรียนเชิญคุณพี่
ภารกิจกันหมด มาคนเดียวก็
นั่งอ่านแถลงการก่อนครับ ขอแถลงการทีหลังนะครับ
ญี่ปุ่นก็มา
เดี๋ยว เชิญเชิญคุณไปเลยครับคุณไปเลยคุณไปเลยก่อนครับ
พลังประชาชน
ท่านเห็นแล้วนะครับในญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็มีกษัตริย์เหมือนกัน ในอดีตวัฒนธรรมญี่ปุ่น ความแตกต่างระหว่างกษัตริย์กับสามัญชนก็คล้ายๆกับประเทศไทยวันนี้ครับ แต่ว่าของญี่ปุ่นนั้นเขาได้เปลี่ยนแปลงแล้ว เขาปฏิรูปไปแล้ว ดังนั้นไอ้ภาพที่ท่านได้เห็น การแสดงออก ของคนไทยในญี่ปุ่น เขาก็ใช้ภาพของความไม่เท่าเทียม นั่นคือสามัญชนนี่อยู่ใต้ตีนของ อำนาจของกษัตริย์เขาก็กระทำกันอย่างให้เห็นชัดๆกันอย่างนี้นะครับ แต่ว่า นี่คือการแสดงของเขาเป็นการสะท้อนความรู้สึก ที่เขาที่เขาเห็นและเขาสะท้อนออกมา ดังนั้น ถ้าท่านจะเห็นว่า เหตุการณ์ใน ในญี่ปุ่นเนี่ย มันก็สะท้อนให้ให้เห็นว่าอารมณ์ความรู้สึกของคนไทย ในต่างประเทศมีความรู้สึกอะไรกับเรื่องเจ้าในประเทศไทย ซึ่งผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้น่าจะเป็น ข้อมูลสำคัญนะครับ ที่ทำให้ราชสำนักเนี่ยได้รู้ว่าคนไทยเขารู้สึกอย่างไรกับ ราชสำนัก ผมก็อยากจะให้ท่านเนี่ยช่วย กดไลค์กันมากๆนะครับเพื่อให้ถึงพระเนตรพระกรรณ จะได้รู้เพราะไม่มีใครกล้ากราบทุกบังคมทูลหรอกครับเรื่องเหล่านี้ อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นชัดเจนเหมือนกันที่ไต้หวันแต่ไต้หวันนั้นไม่มีกษัตริย์แล้ว แต่ความรู้สึกของคนไทยที่ไต้หวัน ก็รู้สึกคล้ายๆกัน กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสังคมไทย เรื่องการสังหาร ประชาชนที่ วิพากษ์วิจารณ์ พระมหากษัตริย์หรือการตายของหมอหยองการตายของคนในราชสำนักที่ใกล้ชิดแล้วโดยไม่มีข่าว ไม่มีการสืบสวนสอบสวนทั้งหมดนี้ มันได้กลายเป็นอารมณ์ความรู้สึกของคนไทยที่รัก รักประชาธิปไตยรักบ้านรักเมืองรักความเป็นธรรมทั่วโลกเห็นตรงกันว่า กำลังเป็นปัญหาใหญ่ ก็เท่ากับหนุนเนื่องกระแสการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ด้วย ที่ไต้หวันผมให้ท่านดูหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวใครไปจะดูรายละเอียดก็ไปดูในในขึ้น YouTube อีกทีหนึ่งนะครับ ผมอาจจะตัดบางส่วนมาให้ท่านดู แสดงออกเหมือนกันครับ มีการให้ ประชาชนเปรียบเหมือนประชาชนตัวแทนประชาชนก็นอนอยู่ที่พื้นแล้วคนที่มี อำนาจเหนือก็เหยียบประชาชนไว้ เป็นการสะท้อนหรือแสดงความคิดของเขาแต่ที่ไต้หวันนี่เขามีการแปลภาษาจีนด้วยนะครับ ภาษาจีนให้ประชาชนที่ไปมาได้รับทราบด้วยเดี๋ยวดูนะครับ
ดังเช่นดังเช่นฮ่องกง ในวันนี้การประท้วงที่นี่ที่ไทยที่ฮ่องกงหรือที่อื่นทั่วโลกเสียงปืนจากกระบอกปืนเหล่านั้นอาจจะยังไม่ดังขึ้นค่ะแต่เสียงปืนจากกระบอกปืนเคยดังขึ้นแล้วนับครั้งไม่ถ้วนในอดีต
今天在这里，在泰国，在香港以及全世界各地一起进行的抗议，也许还没有响起枪声，但是过去已经有许多次的枪声大作。
ใครกันที่บอกว่าเลือดของพี่น้องเราที่เสียไป มีค่าเพียงแค่สองบรรทัดในหนังสือประ วัติศาสตร์
是谁说我们泰国手足流的血在历史上只有两行字的价值？
ใครกันที่บอกว่านักศึกษาผู้ประท้วงที่ออกมาประท้วงทำเกินกว่าเหตุและทำให้เหตุการณ์บานปลาย
是谁说学生们站出来抗议是不理性的行为，说我们制造动乱？
ใครกันที่บอกว่าการฆาตกรรมนักศึกษาการฆาตกรรมผู้ประท้วงดังกล่าวเป็นเพียงแค่เรื่องเข้าใจผิดเป็นเพียงแค่เรื่องโชคไม่ดีที่มีคนตาย
是谁说过去那些曾经发生过的杀戮？
เขาใช้ภาษาที่เรียกว่า สะท้อนถึงอารมณ์ความรู้สึก ของ พี่น้องคนไทยนะครับที่รู้ข่าวข่าวของบ้านเมืองรู้ข่าวข่าวการสังหารประชาชน ใน รอบระยะเวลา สี่สิบห้าสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย สังหารประชาชนไปหลายรอบแต่ไม่มีคนผิดเลยครับ คนที่ฆ่าประชาชนไม่ได้รับการสอบสวนใดๆเลย นี่คือพัฒนาการของโลกนี่คือกระแสประวัติศาสตร์ที่ มันพัฒนาไปแล้วโลกพัฒนาไปแล้วแต่เรายังถอยหลังเรายังไม่ให้ความเป็นธรรมแม้กระทั่งการสังหารประชาชน ดังนั้นท่านจะเห็นนะครับว่านี่คือข่าวจากต่างประเทศ ที่ผมให้ท่านได้เห็น